แม่เจ้าจกเอา เจ้าจกเอาใส่ถุงบ่
จก
ถ้าบ่จกออกนี่มันสิออก คือมอนคือมันก็ไต่ออกหมดเนาะนี่
มันก็มี
จะมีเฉพาะคนอีสานนะครับที่หาอยู่หากินแบบนี้นะครับผม แมงข้าวสารครับ โอ้โห ผลึกครับ ผลึก แมงข้าวสารหลาย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพรานหมีนะผม วันนี้พรานหมีก็อยู่ที่ป่าสวนยางนะครับ นี่ป่าสวนยางของชาวบ้านนะครับ คือวันนี้พรานหมีจะไปซ่อนลูกกบ เอ้ย ไม่ใช่ลูกกบนะครับ เป็นลูกเขียดนะครับ พรานหมีจะไปซ่อนลูกเขียดกับแม่ของพรานหมีนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่เขาเรียกว่าสะดุ้งนะครับ ที่จะมาแก่เอาลูกเขียดตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เดินมาตามสวนยางของชาวบ้านนะครับ จอดรถปุ๊บแล้วก็เข้ามาเลยนะครับ แหล่งน้ำของเราก็จะอยู่ตรงบริเวณข้างหน้านี้นะครับ ที่ผมเคยมาหากับแม่ผมในครั้งก่อนๆ นะครับ วันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าน้ำมันจะยังเหลือให้ซ่อนไหมนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาก็ โอ้ เกือบๆ 2 อาทิตย์นะครับ ที่ไม่ได้มานะ เพราะว่ายังยุ่งอยู่กับการทำข้าวนะครับผม ก็ยังยุ่งอยู่กับการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวก็ได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ปีนี้ก็น่าจะหลุบนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำนาไว้ขายข้าวนะครับ ปีนี้ก็ไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าข้าวมันได้น้อยนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆ กันเลยนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะ ตรงบริเวณป่าตรงนี้นะ นี่เข้าป่ามาหาซ่อนกับแม่ผม เหมือนเดิม ก็มีกันแค่สองคนนะครับ ก็เลยต้องมากันสองคน นี่มาถึงแล้วนะครับ ป่าของเรา วันนี้ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะครับ เสียงลมอาจจะเข้าไปในกล้อง เพราะว่าผมไม่มีไมค์กันลมนะครับ ถ้ามีไมค์กันลมก็ยังน่าจะดีกว่านี้นะ ถืออยู่สบ
เกะกะจะรู้เบะได้อยู่บ่
โอ้ได้แต่แมงเขาเกง
มันก็เก่งอันนี้ โอ้อันนี้ลูกมันก็ใหญ่อยู่เด้ โอ้ เอามาส่ง
น้ำก็ ลงค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับผม น้ำลงค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเพราะว่า ในช่วงผมมาครั้งก่อนนะครับ น้ำก็ยังเต็มอยู่ข้างบนนี่ น้ำก็ยังเต็มอยู่ข้างบนนี้นะครับ เราถัดมาจาก วันนี้ก็นู่นแล้วครับ ลงไปค่อนๆแล้ว แล้วก็ มันน่าจะมีกุ้งเงี้ยวชุมอยู่ตรงบริเวณป่าข้างในนะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เป็นป่าที่รกทึบนะฮะ ไป
ตักบ่ได้ ป่า
ลูกเขียดบ่มีเลยเนาะ มันน่าจะใหญ่เลย
เดี๋ยวๆๆ
นี่ครับผม กำลังมาซ่อนหาแนวกินนะฮะ ของกินอีสาน แมงข้าวสาร
ลูกเขียด
มีแมงข้าวสารแล้วก็มีลูกเขียดนะฮะ แต่ช่วงนี้ลูกเขียดก็ ยังได้น้อย อาจจะได้น้อยเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นขาเป็นมันโตแล้วพูดง่ายๆก็คือมันโตแล้วนะฮะ ก็ยังเหลือที่
อันนี้ยังอยู่
โอ้ยังมีอยู่นะครับผมนี่ ยังมีอยู่ไม่เยอะนะฮะก็จะได้รอบประมาณ 10 ตัวนะครับหลังจากที่ปกติได้เป็นละรอบเกือบ100นะฮะแต่วันนี้ก็ได้นิดเดียว แต่ส่วนมากถ้าจะได้เยอะในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเงี้ยวนะครับผม เงี้ยวก็ยังคง มีตลอดนะโอ้โห อาดนี่ครับผม แมงข้าวสารแมงข้าวสาร ได้เป็นกอกเป็นกำเลยนะฮะ
ไปที่ดูก่อน มันเข้าป่า
โอ้โหแมงข้าวสารเอาไปคั่วนะครับผมแมงข้าวสารเอาไปคั่วนะ คือถ้า เอาไปแกงมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นแมงข้าวสารนะ
เดี๋ยวมันจะตักลงอีกก่อนว่าเก่านะ
โอ้นี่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 ตรงนี้แมงข้าวสาร โอ้โห นี่ครับผมอ๋อแมงข้าวสารครับโอ้โห พลึกครับพลึกแมงข้าวสารหลาย โอ้ แมงข้าวสารเยอะมากฮะ
แบบนี้ก็ได้
อันนี้ก็กำลังซ่อนเอาแมงข้าวสารนะฮะ โอ
ลูกเขียดทั้งแม่ข้าว้สาร
อันนี้ก็จะมีทั้งเขียดแล้วก็ แมงข้าวสารนะฮะ
ต้นแบบนี้เป็นยังไงมันเขียดอะไร มันจะไปสารที่บนฟานเนาะมันจะสารสนาแบบนี้
มีอยู่มีนะผม
นี่แต่ว่า
โอ้มันมีเป็นบางบ่อนนี่ตรงนี้ก็จะได้ลูกเขียดนะครับ ลูกเขียดก็จะได้ รอบไม่เยอะแต่วันนี้รู้สึกว่า
ตรงนั้นเลย
แมงข้าวสารจะเยอะมากๆนะครับวันนี้ ก็หาอยู่หากินก็ไม่ได้ซื้อไปในหนึ่งคาบนะฮะ
แบบนั้นเลยเดี๋ยว
หากินแบบ
เดี๋ยวนี้ก็นั้น
ง่ายๆนะครับผม โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเราก็จะเก็บตังค์ไว้ไปซื้ออย่างอื่นนะฮะ ส่วนการอยู่การกินเราก็จะหา ตามวิถีชีวิตนะครับ โอ้แมงข้าวสารหลายเนาะ
เอาไปคู่
แต่ว่าลูกเขียดนะเจ้าสิแยกออกบอกเลยว่า
มือนะก็แยกออกมาแล้ว
อ๋อแมงข้าวสารก็จะแยกออกไว้ถ้าโคเนาะ แล้วก็ ลูกเขียดก็จะเก็บไว้แกงนะครับ แต่ก็ไม่ได้สาธิตการแกงนะครับวันนี้ผมจะไปทำอีกหนึ่งคลิปก็รอติดตามนะครับ
ลูกเขียด
โอ้ลูกเขียดนะครับผมมีลูกเขียดแล้วก็มีเนียว โอ้ โอ้ แมงข้าวสารนะผมแมงข้าวสารเยอะมาก
แมงข้าวสารทั้งนิ้วทั้งลูกเขียด
เดี๋ยวจะ ไปทำคลิปแกงไม่ใช่แกงนะผม ไปทำคลิป คั่วแมงข้าวสารนะครับแต่ก็น่าจะเป็นคลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็จะ มาถ่ายการหาอยู่หากิน หาซ่อนนะครับ ผมก็จะรีบขึ้นไปหยอดน้ำกรดย่างนะครับก็เลย ไม่ได้กลับไปทำคลิปนะครับก็จะยาวๆไปเลยหยอดน้ำกรด แล้วรอเป็น EP หน้าเลยนะครับการทำคลิป คั่ว แมงข้าวสารนะครับ
เป็นไงก็ เยอะ
บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับผมเป็น บรรยากาศที่ร้อนมากๆนะฮะ คืออีกสักหน่อยผมก็จะ ลงไปซ่อนนะครับผมว่า เพราะว่าถือสวิงมาอยู่นะฮะ โอ้แมงเขาเกี้ยงแมงเขาเกี้ยงแมงเขาเกี้ยง นี่อันนี้จะเป็นแมงเขาเกี้ยงนะฮะนี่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 เป็นตัวเล็กๆ แต่ว่าน่าจะกัดเจ็บอยู่นะแม้มันตอดอยู่แมงเขาเกี้ยงนี่ โอ้แมงเขาเกี้ยงมันจะตอดนะครับผม ก็คือต้องจับระวังระวังนะ ถ้าไม่จับระวังนี่มันตอดมือนะครับ แล้วก็ ขามันจะเป็นหนามเอ้ยไม่ใช่เป็นหนามนะครับ เป็นเหล็กแหลมๆเอาไว้ทิ่มนะครับผม เฮ้ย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  มันตอดเหมือนแมงดาเลยนะฮะ นี่ครับผมขามันก็จะแหลมๆแบบนี้นะ เราต้องเอาไปใส่ กระต่านะครับผม อันนั้นตัวมันใหญ่บ่อนที่มันลอยเนื้อน้ำอันแมงข้าวสารนะ
แม่ เอาไป
โอ้โดดนี้คือหลายอยู่นี่นี่ฝั่งแมงข้าวสารนะ
เอาเนาะเอาเดี๋ยวนี้ก่อน
โอ้ นี่ครับแมงข้าวสารแมงข้าวสาร ได้เยอะมากครับผมแมงข้าวสารได้เยอะมากนะวันนี้ ถึงจะไม่ได้ลูกเขียดเยอะ แต่เราก็ได้แมงข้าวสารเยอะมากนะครับ โอ้โห มันอยู่ในป่าเนาะแมงข้าวสารนี่นะ
ป่าแล้วมันเอาบ่ได้
มันเอาบ่ได้ เอาถามแค่มา ลบไปลบมานี่ก็ได้นะมานี่ดอนนี่
เออได้อยู่ตรงนี้ค่ะเออตรงนี้ก่อน
โอ้ หาอยู่หากินนะครับโอ้หลายอยู่ดอนนี้ก็ได้นี่
เขาโกนแล้วเขาต้องไปโดนไม้จะโกน
อ๋อสกลต้องไปต้นไม้
โดนไม้จะโกน จะมาอัน
โดนทั้งนู้นได้สันบ่มีหรือว่ามันไปยะบ่ท่านเป็นขี้เหยอะจังซี่
เรื่องมันจะโซนะ
โอ้นี่ไงลูกเขียดนะครับ นี่เราได้ลูกเขียดนิดนึงนะครับประมาณ20ตัว ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็จะซ่อนได้อีกประมาณ2 อาทิตย์นะผมน้ำมันก็จะ ลดลงทีละน้อยทีละน้อยมันก็จะเข้าไปอยู่ตรงบริเวณข้างในป่านะครับ เราก็จะไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่า มันจะมีพวกแมลงสัตว์กัดต่อยเยอะนะครับ ตรงข้างในนะอีกอย่างมันก็จะเป็นต้นไม้ มันก็เลยค่อนข้างที่จะเอายากนะครับ ก็จะเอาได้ประมาณอีก2 อาทิตย์นะครับน้ำมันก็จะลดลงเรื่อยๆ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 จนแห้งนะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะ ช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่แต่ก็หนาวไม่มากนะครับ ก็จะหนาวเฉพาะช่วง กลางคืนนะครับผมกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าก็จะหนาว พอหลังจากสายๆออกมาก็จะ ไม่หนาวแล้วนะครับ นี่ลูกเขียด อันนี้จะเป็นลูกเขียดน้อยนะครับ ถ้าเป็นลูกกบก็จะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ จะมีเฉพาะคนอีสานนะครับที่ หาอยู่หากินแบบนี้นะผม คิดว่าภาคอื่นก็น่าจะไม่มีถึงจะมีแต่ก็น่าจะน้อยนะครับผม แต่ถ้าเป็นทางภาคอีสานนี่โอ้โห พายกระตาลงมาเลยนะครับพายกระตาสะดุ้ง สวิงนะครับลงมาหาอยู่หากินแบบนี้นะนี่
ไม่เป็น มันเชื่อแล้วมันบอกเนาะ
โอ้ยลูกเขียดมันก็ได้น้อยฮะ แต่แมงข้าวสารก็โอ้โห แมงข้าวสารได้เยอะนะครับแมงข้าวสารได้เยอะ
แมวก็มี มีป้า
โอ้เขียดทรายเนาะ นี่แต่เขียดทราย เหนียว ว่ามันได้แต่เหนียวแมงกะสามมันรูอ้อหมด แมงกะสามมันรอดเหนียวเสียได้อยู่
ว่าจะลงไปมือนำเด้อ ลามือ
เอามือได้มือเสียวมือดอก ปาดนี่ครับผม แมงข้าวสารนะครับ ซ่อนประมาณสัก30 นาทีนะครับผมนี่ ซ่อนตรงบริเวณนี้นะครับนี่ ตรงบริเวณน้ำขุ่นๆแค่นี้นะครับนี่ ฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้ข้ามไปลึกนะครับนี่ จะเอาเฉพาะตรงบริเวณข้างหน้านี้แล้วก็ตรงกลางนิดนึงนะครับตรงที่น้ำลึกๆนี่แหละไอ้ตรงที่บริเวณ ตื้นๆนี่นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลย แมงข้าวสารเอาไปคั่ว โอ้มันป่นกันกับอัน ลูกเขียดเนาะ
อืม จะได้เลือกออก เอาก็ไปสนามแล้วสนามแล้วก็แม่กระสานกับผู้ล่ะ
แมงเขาเกี้ยงนะครับแมงเขาเกี้ยงมันจะตอด มันจะมีปากแหลมๆยื่นออกมานะครับแล้วก็จะมีเท้ามันนี่ มันสามารถทิ่มมือได้เลยนะฮะ แมงข้าวสารไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกว่าแมงอะไรนะครับ
เอาแล้วไม่กระสาน
โอ้มันจีดองอ้อย
ไปให้แม่ตีหน่อยเด้อแต่กำ
ไปครับคลิปนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะครับการหาอยู่หากินวิถีชีวิต ของพรานหมีนะครับเป็นวิถีถิ่นนะการหาอยู่หากิน ตามโคกหนองคลองบึงนะครับคลองบึงแล้วก็ตามปงตามป่า แบบนี้นะครับพอถึงฤดูน้ำแห้งขอดก็จะมาหาก้านเขียดน้อยนะครับผมเขียดน้อยตรงบริเวณนี้นะ นี่ก็จะมีหญ้าขึ้นแล้วก็จะมีเขียดชุมเยอะนะครับ เขียดในน้ำนี่แหละ มันพอมันเป็นขาเป็นแข้งมันก็จะขึ้นมาอาศัยอยู่ตรงบริเวณดินแตกขาบนะครับตามร่องหินตาม โขดหินตามป่ามันก็จะ ออกมาในช่วงที่น้ำมันแห้งนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะเอาลูกมันก่อนแต่ก็เอาไม่หมดหรอกครับ เพราะมันจะอาศัยอยู่ในป่าก็มี ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ